สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ ในวันนี้นะคะจะพาไปชมกิจกรรมในโครงการ Army Youth Summer Camp ที่หน่วยทหารทั่วประเทศจะพาน้องๆ เยาวชน และบุตรหลานของกำลังพล ไปทำกิจกรรมที่น่าสนใจในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในห้วงปิดเทอมที่ผ่านมานี้กันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจะพาไปชมการจัดกิจกรรม Army Youth Adventure Border Camp ตามติดชีวิตทหารชายแดน ที่จะพาน้องๆ เข้าไปเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆทหารตามหน่วยแนวชายแดน นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ จากกองทัพบกเท่านั้นนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วยังมีหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ ที่พี่ๆทหารตั้งใจจัดขึ้นให้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศ และมาพบกันทุกๆปิดเทอมกับโครงการ Army Youth Summer Camp จากกองทัพบกนะคะ